สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางในการสั่งซื้อนาฬิกา Seiko อีกช่องทางหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยใช้กันนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่มีความพิเศษมากๆนะครับ นั่นก็คือ Seiko Boutique Thailand dot com นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่านาฬิกา Seiko เนี่ยจะมีตัวแทนจำหน่ายหรือว่ามีบูธในห้างเนี่ยเยอะมากๆนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเดินผ่านอยู่บ่อยๆนะครับ หรือว่าเคยไปซื้อมาบ้างแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Seiko เขาก็มีเว็บไซต์ของเขาเองอย่างเป็นทางการนะครับ เหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในบูติกหนึ่งของ Seiko แต่ว่าอยู่ในรูปแบบของออนไลน์นะครับ ก็คือเป็นเว็บไซต์นะ โดยที่สิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าเอาจริงๆคือก็ไม่ต่างอะไรกับการไปซื้อแบบออฟไลน์เลยนะ แล้วก็จริงๆมันจะมีความพิเศษหลายๆอย่างซ่อนอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคเคล็ดลับด้วยนะครับว่าซื้อนาฬิกา Seiko บนเว็บไซต์เนี่ยทำยังไงให้ได้ราคาส่วนลดพิเศษนะครับ ซึ่งจริงๆถือว่าง่ายมากหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้กันมาก่อนนะครับว่ามันง่ายแค่นี้เอง ยังไงก็ตามมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดภาพประกอบไปด้วยนะ อ่า และนี่ก็คือเว็บไซต์ของ Seiko Boutique Thailand dot com นะครับ สังเกตได้ว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีเนี่ยนะครับเป็น ยู อาร์ แอล บอกอยู่นะครับ ก็ Seiko Boutique Thailand dot com พิมพ์ง่ายๆแบบนี้เลยนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมต้องเล่าก่อนอย่างนี้นะครับว่าหลายๆคนอาจจะสับสนกันเล็กน้อยนะครับระหว่าง Seiko Boutique Thailand dot com กับเว็บไซต์ Seiko Watches dot com นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Seiko จะมีเว็บไซต์กลางอันเนี้ยนะครับเป็น Seiko Watches dot com อยู่ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นข้อมูลนาฬิกาทั่วไปนะครับที่มีการเอาข้อมูลเนี่ยมาจากเว็บส่วนกลาง ดังนั้นเนี่ยก็คือเรียกว่าเอาไว้ดู story ดูเรื่องราวนาฬิกาออกใหม่คร่าวๆได้นะครับ อย่างเงี้ยคอลเลกชันใหม่มีอะไรก็กดเข้าไปดูได้ แต่ว่าจะไม่ได้สามารถกดซื้ออย่างเป็นทางการได้นะครับ ได้แค่ดูข้อมูลดูราคาคร่าวๆเบื้องต้นมีนาฬิกาอันไหนเข้ามาใหม่อย่างเดียวนะครับ แต่เพื่อความชัวร์นะปกติอะเวลาผมจะดูนาฬิกาใหม่เนี่ยผมจะดูที่ Seiko Boutique Thailand dot com เป็นหลักเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะได้รู้เลยว่าอันไหนมันขายแล้ว หรือว่าอันไหนมันกำลัง coming soon อันไหนมันเข้าไทยบ้างนะครับ ก็เว็บไซต์ Seiko Boutique Thailand dot com เนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็นเว็บหลักที่สุดที่ผมใช้อะนะครับในการดูนาฬิกาของ Seiko เลย ซึ่งก็เข้ามาเจอกับหน้าเว็บไซต์ประมาณแบบนี้นะครับ โดยที่หน้าแรกเนี่ยเขาก็จะมีการโชว์นาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมานะ อย่างแบนเนอร์ด้านบนเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเขาก็จะมีนาฬิกาที่แบบเป็น latest อะนะครับเพิ่ง release เลยก็จะอยู่บนนี้เป็นแบนเนอร์ให้กดคลิกซื้อได้ง่ายๆนะครับเวลามันมีรุ่นใหม่แล้วก็ไม่ต้องมากดงมแบบหลายชั้นอะเข้ามาปั๊บส่วนมากจะอยู่หน้าแบนเนอร์เลย แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ แล้วก็ scroll ลงมานิดนึงเนี่ยก็จะเป็นการ listing นาฬิกาละนะครับว่ามีนาฬิกาอันไหนออกใหม่ยังไงบ้าง ก็สามารถกดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะใช้ตุ่มด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะ ซึ่งนาฬิกาอันใหม่ล่าสุดเนี่ยก็อยู่ด้านซ้ายนะครับ อย่างตอนที่อัดคลิปนี้อยู่เนี่ยก็จะเป็นรุ่นยูโตะโฮริโกเมะก็จะอยู่ด้านซ้ายสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Speed Timer มีรุ่นล่าสุดของ Prospex ก็ไล่เรียงกันไปนะ อันนี้ตระกูลสินค้าใหม่ แล้วก็ตระกูลสินค้าแนะนำเนี่ยโดยส่วนมากมันจะเป็นรุ่นที่กำลังฮิตกันอยู่นะครับหรือว่าเป็นรุ่นขายดีหรือว่าเป็นรุ่นที่ Seiko เนี่ยกำลังแนะนำว่าตอนนี้กระแสกำลังมาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากได้นาฬิการุ่นอื่นๆที่แบบมันอยู่นอกเหนือจากสินค้าแนะนำสินค้าใหม่เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ scroll ลงมาได้นะครับแล้วก็จะเจอกับหมวดหมู่ของรุ่นต่างๆตามนี้นะครับซึ่งอันนี้คือการแบ่งย่อยตาม category ที่มันสำคัญสำคัญละโดยด้านซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็น King Seiko นะครับซึ่ง King Seiko เนี่ยแน่นอนว่าก็จะขึ้นชื่อเรื่องวัสดุการขัดแต่งตัวเรือนที่มันสุดยอดมากๆนะครับผมยกให้เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ finishing ที่แบบระดับ top เกินราคาไป สองถึงสาม เท่าเลยนะของ King Seiko นะครับช่วงราคา King Seiko เนี่ยเขาจะประมาณแบบ เจ็ดหมื่น ถึงแสนอะไรแถวๆเนี้ยนะครับก็จะมีช่วงที่ high ขึ้นมาหน่อยนะแล้วก็ไซส์อ่ะถือว่าเป็นไซส์ที่แบบเขาเรียกว่าเป็น Asian fit ด้วยเหมาะกับข้อมือคนเอเชียนะครับตัวเรือนไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้ก็ King Seiko ส่วน Prospect เนี่ยแน่นอนว่าก็จะเป็นนาฬิกาสายลุยนะครับตระกูล Monster ตระกูลเต่าตระกูลซูโม่หรือว่าตระกูลที่แบบฮิตนิยมกันนะสายดำน้ำอ่ะจะอยู่ในหมวดหมู่ Prospect หมดเลยราคาก็หลากหลายมากนะครับเริ่มต้นแบบ สองหมื่น กว่าบาทไปจนถึงหลักแสนก็มีนะอันนี้สำหรับคนที่ชอบนาฬิกาสาย Sport นะครับอันนี้ก็จะถูกใจกับซีรีส์ Prospect แน่นอนนะครับมีนาฬิกาให้เลือกเยอะมากๆนะไปดูกันได้ส่วนต่อมาเนี่ยก็เป็นส่วนของ Presage นะครับ Presage เนี่ยเรียกว่าเป็น collection แนว dress หรือว่าเป็น contemporary ก็ได้นะครับเพราะว่าหน้าตาเขาเนี่ยจะมาแนวร่วมสมัยหน่อยแล้วก็ดูหรูหรานะซึ่งก็จะมีหลากหลายรุ่นย่อยเหมือนกันนะครับมีแบบ จี เอ็ม ที ก็มีนะมีแบบกึ่งกึ่ง Sport ก็ยังมีเลยนะครับอยู่ใน Presage นี่แหละแล้วก็จะมีขนาดของผู้หญิงด้วยนะครับใครที่แบบอยากจะซื้อนาฬิกาให้แฟนเนี่ยก็มาดูในหมวดหมู่ของ Presage ก็ได้นะครับราคาเริ่มต้นแบบหมื่นกว่าบาทจนถึงแบบหลักแสนนะก็มีเหมือนกันนะสำหรับซีรีส์นี้นะครับเน้นงานฝีมือมากๆเลยส่วน Astron เนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่เน้นเทคโนโลยีแบบความแม่นยำเที่ยงตรงสูงมากๆนะครับด้วยระบบของเขามันจะแบบล้ำมากเลยมันจะเป็นแบบสาย tech หน่อยนะครับมีการจูน จี พี เอส มีการตั้งเวลา auto ใช้งานแบบค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะอันนี้ใครที่ซื้อไปอาจจะต้องมาใช้เวลาในการศึกษากันประมาณนึงแต่ว่าก็จะมีหลายรุ่นเหมือนกันที่ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะมากนะครับก็ลองดูได้มันมีหลายหน้าตาให้เลือกมากนะครับส่วนต่อมาก็คือ Seiko ไฟว์ Sport ที่อยู่ด้านขวาสุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็แน่นอนว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ฮิตติดตลาดคนใช้กันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับแล้วก็ช่วงราคาดีมากนะครับเริ่มต้นแค่หมื่นกว่าบาทตัว Limited เทพๆก็ สองหมื่น กว่าบาทอะไรแบบนี้นะครับราคายังไม่กระโดดมากดังนั้นเนี่ยคนที่แบบเป็น first jobber หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มศึกษานาฬิกา auto เริ่มสะสมก็ซื้อซีรีส์นี้ได้สบายๆนะครับอย่างผมเองก็มี Seiko ไฟว์ Sport เยอะมากนะอย่างเรือนนี้ก็เป็น Seiko ไฟว์ Sport รุ่น Original นะครับก็ที่บ้านแบบมีเยอะมากเลยนะครับตระกูล Seiko ไฟว์ Sport นะอันนี้ก็มีการแบ่งหมวดหมู่มาทั้งหมดเป็นห้าแบนเนอร์แบบนี้นะครับก็สามารถกดเลือกแล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยยกตัวอย่างเช่นผมลองกดให้ดูสักอันหนึ่งนะผมกด Seiko ไฟว์ Sport แล้วกันนะครับมันก็จะโหลดหน้า Seiko ไฟว์ Sport ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีรุ่นย่อยให้เลือกอย่างเงี้ยมีทั้งตัว Limited ตัวธรรมดานะครับก็ list มาให้ดูหมดเลยซึ่งถือว่าครบมากๆนะครับคือแน่นอนว่าด้วยความที่แบบมันเป็นหน้าเว็บของ Seiko Boutique Thailand อ่ะมันเป็น Official อ่ะดังนั้นนาฬิกาที่แบบมันควรจะขายในประเทศไทยอ่ะมันก็จะมีอยู่ในเนี้ยครบมากๆเลยมีให้ดูแทบทุกรุ่นเลยไม่ต้องไปลุ้นว่า มันจะขาดเรือนนั้นไหมเรือนนี้ไหมนะครับ คืออะไรที่เข้าไทยนี่คือโชว์หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆนะสำหรับการใช้งาน Seiko Boutique Thailand นะครับ ส่วนต่อมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบนเนอร์เรื่องการแนะนำบริการต่างๆละ ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้มาอ่านกันนะ อาจจะข้ามๆไปนะครับ แต่ว่าผมจะอธิบายนิดนึงเพราะว่ามันสำคัญเหมือนกันนะอย่างอันซ้ายเนี่ยมันเป็นบริการ Click and Collect นะครับ คือนาฬิกาบางเรือนเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดซื้อผ่านเว็บไซต์เขาอะแล้วก็ไปรับที่สำนักงานใหญ่ก็ได้นะครับ เผื่อใครที่แบบอยากได้ของเร็วๆ หรือว่าอยากจะไปให้พนักงานเขาคอยตั้งค่าให้สอนใช้งานนิดนึง มีการพูดคุยนิดหน่อยอะไรแบบนี้อารมณ์เหมือนกับไปซื้อในห้างนี่แหละนะครับ แต่ว่ามีการนัดหมายเข้าไปก่อนล่วงหน้า ก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เลือกได้เลยว่าจะไปรับเองนะครับ หรือว่าจะให้เขาจัดส่งที่บ้านก็ได้ อันนี้ก็สะดวกดีนะครับ เป็นฟังก์ชันมาตรฐานของการซื้อนาฬิกาในเว็บไซต์เขาเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนนี่อาจจะมองข้ามไปก็คือเรื่องของการทำ e-warranty นะครับ ก็คือแบนเนอร์ตรงกลาง ปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาเนี่ยมันจะมีประกัน หนึ่ง ปีนะครับ นาฬิกาของ Seiko ทั่วไปเนี่ย แต่ว่าเราสามารถมาสแกนทำ e-warranty เพิ่มได้อีก สอง ปีนะครับ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ประกัน สาม ปี ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ ดังนั้นเนี่ยใครที่มาซื้อสินค้าของ Seiko ไปแล้วแบบมาลงทะเบียนประกันเพิ่มผ่านเว็บไซต์เนี่ย ก็เรียกว่าอุ่นใจไปยาวๆเลยอ่ะสามปีก็คือมีปัญหาอะไรก็ส่งซ่อม ซ่อมฟรี maintenance ฟรี ดูแลรักษาทุกอย่างฟรีหมดนะครับ อันเนี้ยก็เป็นจุดแรกเลยที่อยากให้ลองมาทำกันเยอะๆด้วยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ทราบมานะ หลายๆคนไม่ค่อยได้ทำตรงนี้กันเท่าไหร่นะครับ ก็คือกะว่าซื้อไปแล้วก็ใช้งานยาวๆเลย มักจะลืมกันนะ อันนี้สำคัญมากนะครับ มาทำ e-warranty กันด้วย ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ customer review นะครับ ก็คือคนที่ซื้อนาฬิกาจากเว็บไซต์เข้าไปเนี่ยสามารถเข้ามาคอมเมนต์รีวิวบอกเล่าความประทับใจได้นะครับ ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะ อันนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งของทางเว็บไซต์นะครับ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นพวกวิดีโอโปรโมงโปรโมทละนะครับ ส่วนด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของบริการอื่นๆละนะครับ ว่าการซื้อผ่านเว็บไซต์ของ Seiko เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนคืนสินค้าได้นะครับ สามารถส่งหรือเปลี่ยนคืนได้ใน เจ็ด วันนะ ก็เป็นเงื่อนไขเขานะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าการซื้อผ่าน Seiko Boutique Thailand dot com เนี่ยมันชัวร์มากๆเรื่องการได้สินค้าของแท้นะครับ เพราะว่านี่คือ Official แล้วนะครับ คือไม่ต้องมาถามต่อแล้วว่าอันนี้แท้ไหมครับพี่ ถ้าเกิดผ่านเว็บนี้เนี่ยแท้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ละ นี่คือตัวบริษัท Seiko ประเทศไทยมาขายเองโดยตรงนะครับ ดังนั้นก็สบายใจได้นะครับ แล้วก็มี e-warranty ให้อีก สอง ปีอย่างที่บอกไปนะ แล้วก็การจ่ายเงินเนี่ย อันนี้สามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะครับ หรือว่าผ่านแพลตฟอร์มมาตรฐานทั่วไปได้เลยนะครับ เรื่องการจ่ายเงินเนี่ย เวลาเรารูดบัตรผ่านเว็บไซต์ทางการอ่ะ มันก็ค่อนข้างชัวร์นะ ปลอดภัยดีนะครับ ผมก็ซื้อเขาไปหลายเรือนแล้วเหมือนกัน แล้วก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิตได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งของเว็บเขานะ แล้วก็เวลาจัดส่งเนี่ยก็ส่งฟรีถึงบ้านด้วยนะ ซึ่งเร็วมากนะครับ บอกก่อนเลยว่าเร็วมากๆ คือผมเคยสั่งไปอ่ะ เป็นนาฬิกา limited อะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบมันวันสองวันมันถึงแล้วนะ คือเขาบอกว่า สามถึงห้า วันใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันเร็วกว่านั้นอะแต่ว่าเอาจริงๆอาจจะแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านผมอาจจะแบบอยู่ในตัวเมือง อาจจะใกล้เมืองหน่อย ก็เลยเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เกิน สาม วัน ห้า วันได้ละ อันนี้ค่อนข้างจะมั่นใจ แล้วก็เวลามาเนี่ยของมันจะแบบแพ็คมากล่องแบบสวยเลยนะครับ เป็นกล่องพิเศษของ Seiko ด้วยนะครับ บนหน้าเว็บด้านหน้าก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยกดเข้าไปดูเลย แต่ผมอยากแนะนำมากๆก็คือเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้นะ พอกดเข้าไปปั๊บเนี่ย มันก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยออกมาให้เราดูเลยว่าตอนนี้มันมีการแถมอะไรบ้าง หรือว่ามี Exclusive Gift อะไรบ้างนะครับ อย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็นโปรโมชั่นที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ แล้วแต่เดือนแล้วแต่ช่วงนะครับ ตอนนี้เป็นช่วง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ถ้าเกิดซื้อครบ สองหมื่น ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี loupe แว่นขยายอย่างเงี้ยเอาไว้ส่องดูพวกพรายน้ำพวกเข็ม พวกการขัดเงามาก็เท่มากนะ ผมก็มีอันหนึงนะครับ นี่นะครับหยิบมาให้ดูเลยนี่ loupe หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้ส่องนู่นส่องนี่ได้นะครับ ก็อย่างเงี้ยเวลาอยากจะดูว่าเอ้ยอันนี้มันขัดมามันมีฝุ่นไหมก็ใช้ loupe พวกนี้ส่องได้นะครับ เก๋ๆเลยนะ loupe ประมาณแบบนี้นะครับ หรืออย่างเดือนนี้เนี่ยก็จะได้แบบพวกห่อของขวัญฟรีกระบอกน้ำพับได้อะไรแบบนี้ก็ลองมาอ่านดูได้ แต่ละเดือนมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ลองมาอัปเดตกันดู แล้วก็ถ้าเกิดไถลงมาด้านล่างเรื่อยๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสนุกมากเลยเพราะว่าผมแบบชอบมาดูทุกเดือนเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราซื้อนาฬิการุ่นต่างๆ มันจะแถมนั่นแถมนี่แตกต่างกันไปนะ หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ผ่อนได้ตามบัตรที่ร่วมรายการนะครับ ซึ่งจากที่ไล่ดูแล้วก็น่าจะครบทุกแบงค์แล้วนะครับ ก็ผ่อนได้สบายๆ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็นตระกูลของแถมของ แอล เอ็กซ์ Series นะครับ ซึ่งแบบ แอล เอ็กซ์ Line เนี่ยมันแบบเป็นตัวท็อปตัวเทพอยู่แล้วนะครับ ของแถมก็เลยอลังการมากนะครับ เป็น Seiko Diver Watch Box เป็นกล่องเก็บนาฬิกามูลค่า หกพัน บาทอย่างสวยเลย นี่ก็ลองมาดูได้นะครับ หรือว่าจะเป็นโปรต่างๆเนี่ย เช่นการรับเครดิตเงินคืนนะครับ แล้วแต่แบงค์เลยนะ เค ที ซี K-Bank ก็จะมีได้ point เพิ่มเติมจากปกตินะครับ อย่างเงี้ยก็ลองมาไล่ดูได้ มีแทบจะทุกแบงค์เลย แต่ละโปรก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เนี่ยมีเยอะมากๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วย warranty สอง ปีนะครับ อันนี้ก็ย้ำอีกทีนึงว่ามาลงทะเบียนกันด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมใช้บ่อยอ่ะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองมาอ่านกัน คือเมนูของ Seiko Update ด้านบนนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็น story เป็นเรื่องราวของนาฬิกาต่างๆ ที่เราได้ซื้อกันนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยอ่านตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเล็งเรือนไหนไว้อ่ะ อยากให้ลองมาหาข้อมูลเพิ่มเติมในนี้กัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาผมแบบมาศึกษานาฬิกาว่าจะซื้อเรือนนี้ดีไหม อยากได้เรือนนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มาอ่านตัวนี้กันซะเยอะนะ อย่างตัวอย่างเงี้ย อันตัวล่าสุดนะครับ ตัว Storm and Sunshine เนี่ย พอคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีให้อ่านว่า เอ๊ะ มันมาจากอะไร มีที่มายังไง มีเรื่องราวแบบค่อนข้างละเอียดแบบ และเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีรูปประกอบ มีทุกอย่างครบเลย คือก็เป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีมากๆนะครับ ในการเลือกซื้อนาฬิกานะ อันนี้มาไล่ดูได้นะครับ มีหลายอันเลย อย่าง Bruce Lee อย่างเงี้ย กดเข้าไปดูหน่อยนะครับ ก็จะมีข้อมูล Bruce Lee มีเรื่องราวประวัติการออกแบบ แต่ละส่วนมาจากอะไร ก็เป็นข้อมูลที่แบบเอามาจาก Official Global อะนะครับ เอามาแปลให้เป็นภาษาไทย แล้วก็เล่าให้คนไทยได้ฟังด้วยนะครับ ก็ดูดีมากนะครับ นี่ก็เอามาศึกษาหาข้อมูลกันได้ รายละเอียดเว็บไซต์ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นเมนูทั่วไปละนะครับ ก็เป็นการ กรองดูว่ามีรุ่น Limited หรือว่าเป็นรุ่น Boutique Exclusive นะครับติดตรงติดต่อเกี่ยวกับ Seiko อะไรแบบนี้ก็ไปกดอ่านดูได้นะหรือจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นประวัติของ Seiko ก็ไล่ดูได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมเคยอ่านไปละก็ลองมาไล่ย้อนดูได้เผื่อใครอยากรู้ว่า Seiko เนี่ยเขากำเนิดมายังไงมีที่มาที่ไปยังไงนะครับมีประวัติศาสตร์ให้อ่านอย่างยาวเลยเนี่ยยาวมากนะคือย้อนไปหลายปีเลยแล้วก็ไล่มาจนถึงแบบปัจจุบันอย่างเงี้ยนะครับก็สนุกดีลองไปดูกันได้นะครับอ่ะเรามาพูดถึงส่วนที่แบบเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นจุดที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้างดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องการซื้อนาฬิกานั่นเองนะครับโดยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าเว็บไซต์ของ Seiko Boutique Thailand dot com เนี่ยก็มีส่วนลดให้นะแต่ว่าตอนแรกอ่ะเขาจะยังไม่โชว์บนนาฬิกาปกตินะครับสมมุติว่าเรามาเลือกดูนาฬิกาทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะแบบแสดงราคาเต็มนะสมมุติว่าผมกดเข้าไปดูสักอันหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้แล้วกันนะ Speed Timer นะครับเราก็จะเห็นว่าเออราคามันก็เป็น สามหมื่น บาทถ้วนๆนะครับราคาป้ายแล้วก็ไม่ได้มีการบอกส่วนลดอะไรซึ่งหลายๆคนพอเห็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยอาจจะคิดว่าอืมทำไมมันไม่ลดเลยนะครับก็ไปซื้อที่ช็อปข้างนอกที่บูธสาขาอย่างเงี้ยได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีสักกว่าใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันลดนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆต้องทำการสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบง่ายๆก่อนเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดจะสมัครสมาชิกเนี่ยอย่างง่ายเลยด้านบนขวาจะมีให้กดแบบนี้นะครับกดสมัครสมาชิกปั๊บเขาก็จะให้เรากรอกเนี่ยชื่อผู้ใช้อีเมลตั้งรหัสผ่านนะครับกรอกวันเกิดกรอกเพศแล้วก็มีแคปชั่นนิดหน่อยนะครับว่าเราแบบเป็นคนจริงๆไม่ได้เป็นบอทนะครับแล้วก็กดติ๊กยินยอมอะไรแบบนี้กดลงทะเบียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือการลงทะเบียนนะอย่างง่ายเลยซึ่งผมเนี่ยล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆลองเข้าไปดูในนาฬิการุ่นเมื่อกี้ที่เรากดไปดูกันนะก็คือตัวนี้นะครับเป็น Prospex Speed Timer ราคาป้าย สามหมื่น บาทแบบเมื่อกี้ใช่ไหมครับพอคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ยโอเคราคานาฬิกาเนี่ยมันยังเป็น สามหมื่น อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราเนี่ยเริ่มทำการ add to cart ละนะครับสมมุติว่าผมจะซื้อเรือนนี้นะก็กด buy now นะครับมันก็จะเข้าไปอยู่ในตะกร้าของเราแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะผมกดดูตะกร้าเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ซึ่งสังเกตดูด้านล่างนะครับมันจะมีคูปอง Seiko บี ที คิว ที เอช เนี่ยที่มัน apply ให้อัตโนมัติเลยทำให้ตอนนี้ราคามันมีการลดออกไปเนี่ย สี่พันห้าร้อย บาทนะครับหรือว่าคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละคือส่วนลดที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเว็บไซต์บูติกเนี่ยลดแรงเอาเรื่องนะและนอกจากนั้นเนี่ยราคาพวกนี้มันก็ยังใช้โปรบัตรเครดิตทั้งหลายนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช้แต้มนู่นนี่นั่นเนี่ยสามารถกดใช้งานได้เหมือนกันนะครับว่าง่ายๆเหมือนกับซื้อในห้างเลยแบบ condition เดียวกันเป๊ะแล้วก็แบบมีความสะดวกสบายมากๆด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยจาก สามหมื่น ก็เหลือ สองหมื่นห้าพัน ซึ่งอันเนี้ยคนส่วนมากที่แบบเข้ามากดดูเล่นๆน่ะยังไม่ได้กดลงทะเบียนยังไม่ได้สมัครสมาชิกหรือว่าแม้แต่สมัครแล้วแต่ยังไม่ได้ลอง add to cart อ่ะยังไม่รู้กันนะครับว่ามันมีส่วนลดนะอันเนี้ยผมมาลองให้ดูเลยว่าเฮ้ยมันมีนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับส่วนลดก็แตกต่างกันไปนะแล้วแต่รุ่นถ้าเกิดเป็นรุ่นธรรมดาก็ลด สิบห้า เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นแบบ limited รุ่นพิเศษหน่อยอาจจะลดประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่รุ่นกันไปนะแต่ว่า โดยส่วนมากเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือหาได้ทั่วไปเลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งสมมติว่าผมจะลองกดสั่งซื้อให้ดูนะ ประมาณนี้นะ จะลองทำแบบเป็น process ให้ดูนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าขึ้นมาให้เรายืนยันแบบนี้นะครับ โดยที่ด้านซ้ายเนี่ยผมขอเซ็นเซอร์นิดนึงนะ เป็นที่อยู่ในการจัดส่งของผมนะครับ จริงๆมันก็เป็นช่องธรรมดานี่แหละที่เอาไว้กรอกว่าตอนนี้เราอยากให้ไปส่งที่ไหนอะไรยังไงนะครับ อยู่บ้านเลขที่อะไรชื่อนามสกุลกรอกเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ ด้านซ้ายนะ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็เป็นรายละเอียดของการสั่งซื้อของเรานะครับมีคูปองนะครับ การจัดส่งก็ขึ้นมาว่าฟรีนะครับ ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แล้วก็การจ่ายตังค์เนี่ยสามารถเลือกได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ว่าจะเป็นการโอนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ จะใช้บัตรเครดิต Visa Mastercard ก็ได้นะครับ เจ ซี บี ก็ได้ Union Pay ก็ได้นะ อันนี้สะดวกมาก หรือว่าจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับธนาคารต่างๆ ที่แบบเมื่อกี้เราเห็นหน้าโปรโมชั่นมาละ ก็มากดเลือกผ่อนได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแคปชง captcha นิดนึง แล้วก็กดสั่งซื้อ มันก็จะเข้าสู่กระบวนการจ่ายตังผ่านกระบวนการปกตินะครับ เช่นการ โอ ที พี ต่างๆนานานะครับ ซึ่งถือว่าความปลอดภัยสูงมากนะ อันนี้ผมซื้อไปหลายเรือนละ ก็มีการยืนยันอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานโปรโตคอลปกติเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดคำสั่งซื้อเนี่ยขึ้นมาในระบบของเราหลังบ้านนะ ผมอาจจะขอเซ็นเซอร์รายการแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวไว้เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญคือมันจะมีหมายเลขติดตามการสั่งซื้อให้เราด้วยนะ ตอนนี้ Seiko Boutique Thailand dot com เนี่ยจะส่งผ่าน ที เอ็น ที นะครับ ซึ่งเป็นบริการในเครือ FedEx นะ ดังนั้นเรื่องความเร็วความสบายใจความอุ่นใจความปลอดภัยนี่คือหายห่วงมากๆนะครับ คือ FedEx ตอนมาส่งเขาก็จะโทรมาหาเราก่อน แล้วก็ถามว่าแบบเราอยู่บ้านไหมนะครับ โทรมาเช็คก่อน เข้าไปกี่โมงได้บ้าง เขาก็อ่ะนัดหมายกันเรียบร้อย แล้วเขาก็มาส่งให้ แล้วเวลา FedEx มาส่งเนี่ยของมาดีมากนะ อารมณ์เหมือนแบบเป็น Messenger ปกติเลยนะครับ คือ packaging มาครบมาก ผมยังไม่เคยเจอปัญหาแบบ packaging ยุบหรือบุบบูบี้อะไรนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยเขาจะมีอีเมลส่งมาด้วยนะครับ เรื่องการแจ้งยืนยันการชำระเงินอะไรแบบนี้ก็ลองเข้าไปดูในอีเมลของทุกคนได้นะครับที่ทำการสั่งซื้อไป ส่วนอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับก็คือมันจะมีปุ่ม ไลน์ อยู่ด้านล่างขวานะครับ เราสามารถกดปั๊บเนี่ยแล้วมันจะเปิด คิว อาร์ Code ขึ้นมา เราก็ใช้มือถือเนี่ยสแกนเข้าไปนะครับ แล้วก็ทัก ไลน์ ทักแชทไปคุยกับเขาได้นะครับ เผื่อใครที่อยากจะถามนู่นนี่นั่นถามข้อมูลก็สามารถคุยกับแอดมินได้เลยนะครับ ก็สะดวกดีนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะเน้นย้ำมากๆนะครับ ก็คือข้อดีที่สุดของตระกูล Seiko Boutique เนี่ยมันคือการที่มันจะมีรุ่น limited ที่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่มีขายที่ไหนมาเลยนะครับ มันจะขายแค่บูติกเท่านั้นเนี่ยมันจะมาอยู่บนเว็บไซต์ด้วยนะ คือเว็บเนี้ยมันก็เหมือนทำตัวเป็น Seiko Boutique จริงๆอีกสาขาหนึ่งนะครับ ซึ่งตระกูลที่แบบเป็นรุ่น Boutique Exclusive นะครับ มันก็จะมาอยู่บนนี้ด้วยแน่นอนนะครับ อย่างอันนี้นะ สมมุติว่าเราคลิกไปที่ด้านบนเนี่ยตรงที่เป็น Boutique Exclusive มันก็จะเป็นการ list มันทั้งหมดเลยว่ารุ่นไหนที่ตัวแทนจำหน่ายไม่มีขายนะครับ ซึ่งที่เพื่อนๆเห็นเหล่านี้เนี่ยคือรุ่นที่จะไม่มีขายทั่วไปนะ จะต้องซื้อที่บูติกเท่านั้นนะครับ ต้องเดินเข้าไปที่แบบ เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับเข้าไปดูในบูติกแต่ว่าในออนไลน์เนี่ยก็มีให้กดซื้อได้เลยเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์หรือว่าเป็นอีกหนึ่งความ Exclusive ของการใช้งาน Seiko Boutique Thailand dot com นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน Seiko Boutique Thailand dot com นะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้เคล็ดลับไปไม่มากก็น้อยนะครับเอาอย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยจะรู้แล้วว่าเอ้ยจริงๆมันมีส่วนลดนะครับมันไม่ใช่แบบขายราคาเต็มกันทุกเรือนนะจริงๆลดแบบปกติเลยนะครับผมก็แบบเออเพิ่งมาสังเกตเหมือนกันว่าหลายๆคนยังไม่รู้เรื่องนี้กันเยอะนะเพราะว่าจะมีหลายคนแบบชอบ inbox หรือว่าชอบคอมเมนต์มาถามว่าแบบทำไมซื้อ Seiko Boutique มันแบบราคาเต็มเลยเหรอครับมันไม่มีส่วนลดเลยเหรออะไรเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยตอนที่ผมกดดูมันก็มีนี่ก็ลองมาเพิ่งสังเกตดูว่าเออมันต้องแบบทำการล็อกอินก่อนต้องสมัครก่อนนะครับก็เลยแบบโอเคอย่างน้อยๆได้มาทำคลิปเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ได้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถซื้อได้ตรงนี้อีกหนึ่งช่องทางแล้วก็แน่นอนเรื่องความชัวร์ความปลอดภัยอันนี้คือยืนหนึ่งอยู่ละนะครับทางการขายเองแบบนี้อ่ะยังไงก็ปลอดภัยสุดๆมั่นใจสุดๆนะครับใครที่จะซื้อ Seiko เรือนต่อไปยังไงก็ลองมาดูในเว็บไซต์เขาได้นะครับเพราะว่าก็จะมีของทงของแถมมีโปรบัตรเครดิตให้ด้วยอย่างที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะน่าสนใจเลยดีทีเดียวนะครับยังไงก็ลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครมีคำถามหรือว่าสงสัยเรื่องไหนเกี่ยวกับการใช้งานเว็บอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ